มองกล้องพี่โมเป็นหลักเลยนะฮะ
ใช่
โอเค
โอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่าคนเริ่มเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วหนึ่งคนสองคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอโทษทีมาช้าหน่อย
<laughs> เลทนิดนึง
นิดนึงสี่สิบสามแล้
สวัสดีค่
วแปดสิบแล้ว
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีค่ะบุญนะคะ
เข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะ
ครับ ก็เดี๋ยวรอก่อนนะ รอคนเข้ามาแล้วเดี๋ยวค่อยมาบอกว่าวันนี้อาบุญมาทำอะไรที่ Apex นะครับผม ใช่
น้องบุญนะคะ
อืม
นักแสดงจากซีรีส์ด้ายแดงนะคะ
ครับผม ก็ Happy Valentine ด้วยครับ
อืมมาทำหล่อรับวาเลนไทน์เลยนะเราอะ
ใช่ อ่า
<laughs>
สวัสดีจ้าคนมาดูแล้วสองร้อยสามสิบสองร้อยสี่สิบแล้วขึ้นไวมาก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไหนคร่าวๆน้องบุญอยากให้เล่านิดนึงว่าน้องบุญเนี่ยอยู่กับเอเปกมานานแล้วเนาะ
ครับผม ใช่อ่า
เราทำอะไรไปบ้าง
โหตั้งตั้งแต่อยู่ Apex มาน่าจะประมาณสองปีแล้วก็คือตั้งแต่ทำตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยดีกว่าก็คือทำหน้าแล้วก็วันนี้มาทำร่างกายครับผมทำ body ที่จริงบุญเคยทำประมาณเมื่อปีที่แล้วแล้วแต่ทำไม่สม่ำไม่สม่ำเสมอดีกว่าใช่มันก็เลยไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ครับผมแต่พอดีเดี๋ยวจะเร็วๆนี้จะมีแบบเปิดตัวเอ้ยไม่ได้เปิดตัวเลยแบบต้องถ่ายนู่นถ่ายนี่เนาะมันเลยแบบต้องใช้หุ่นนิดนึง
อ
อืม
ใช่ครับผมก็เลยมาทำ
ืม
ก็คือใช้หุ่นเร่งด่วนเนาะก็เลย
ใช่เร่งด่วนมาก
<laughs> ก็เลยมาหาตัวช่วยที่นี่
ถูกต้องครับผมซึ่งเอเปกก็ตอบโจทย์มากใช่
ค่ะ
<laughs> ได้เลยนี่มีแต่คนสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่บุญ
สวัสดีครับก็เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะ
กดไลค์ก็แชร์เนาะ
ใช่
คนดูสี่ร้อยแล้ว สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสำหรับใครที่สนใจเนาะแบบอยากทำแบบอ่าที่จริง Apex เขาครบเครื่องเรื่องทุกอย่างเลยดีกว่าทั้งหน้าทั้งเอาจริงๆคือทั้งตัวครับผมก็ใครที่สนใจแบบอยากจะดูแลตัวเองใช่ครับผมให้ดูดีมากขึ้นก็ Apex เลยดีกว่า
อ่ะ น้องบุญวันนี้น้องบุญทำโปรแกรม Fit Firm เนาะใช้เป็นเครื่อง
ครับ
Emsculpt สร้างกล้ามเนื้อ ความรู้สึกเราทำเสร็จแล้วเนี่ยสามสิบนาทีเป็นไงบ้าง
เอ่อต้องบอกก่อนว่าเครื่อง M Sculpt อะครับผมมันเป็นเครื่องที่ช่วยกระตุ้นกล้ามเนื้อภายใต้หน้าท้องนะก็คือเครื่องเครื่องสร้างซิกแพคนั่นแหละครับผมแต่เอาจริงๆมันก็ต้องออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยใช่ครับผมอย่างของบุญเนี่ยก็คือออกกำลังกายมาด้วยส่วนหนึ่งแล้วแล้วก็ให้คือไอคือไอเครื่องตัวเครื่อง M Sculpt เนี่ยช่วย burn เรื่องไขมันด้วยแล้วก็สร้างกล้ามเนื้อได้อีกรอบครับผมก็อ่าครั้งหนึ่งทำสามสิบนาทีเท่ากับเขาเปรียบเทียบมาเลยนะว่า
อืม
เท่ากับอาการซิทอัพสองหมื่นครั้ง
อื
ใช่ครับผมก็วันนี้บุญมาลองแล้วความรู้สึกก็คือไม่เจ็บอะไรเลยใช่อาจจะน่ากลัวตอนแรกๆแต่คือไม่ได้มีความรู้สึกเจ็บนะครับผมแค่เมื่อยเฉยๆเมื่อยแบบเหมือนเหมือนตัวเองใช่เหมือนออกกำลังกายจริงๆเลย
ม อืมเหมือนเราออกกำลังกายไหม เหมือนเราซิทอัพเหมือนเราทำท่าครันช์ประมาณนี
ใช่ ใช่ครับผม้ก็ใครที่จะมาทำเนาะก็ที่จริงเขาไม่ได้ทำได้แค่หน้าท้องนะสามารถทำที่ก้นได้ด้วยสำหรับผู้หญิงนะครับผมใช่ก็
แล้วก็แขนขาทำได้หมด
ถูกต้องที่จริงทำได้ทุกส่วนเลยก็ใครที่ทำเสร็จก็อ่าทานเวย์ด้วยเนาะมันจะได้แบบเสริมสร้างโปรตีนเข้าไปด้วยใช่ครับผมจะได้เห็นกล้ามชัด
อื ม ไหนบอกแฟนคลับหน่อยสิว่าเรามาเตรียมหุ่นเนี่ยเราเพราะเรามีอะไรเรามีซีนอะไรเด็ดๆให้ทุกคนดูกันหรือเปล่าคะ
อ่าที่จริงมันมีหลายอันที่ยังบอกไม่ได้เนาะแต่ก็ก็นั่นแหละที่น่าจะได้เห็นไว้ที่น่าจะรู้ว่ามีผลงานอย่างนั้นก็คือเชือกป่านนั่นแหละครับผมใช่ที่จะได้เห็นก็คือเฮียวินเขาเป็นนักว่ายน้ำก็ต้องเห็นแบบอ่ามีซิกผงซิกแพคนิดนึงเนาะ
อืมรับรองแซ่บแน่นอนบอกเลยทุกคนต้องเตรียมดูนะคะ
<laughs> ต้องให้ความมีความชอบกับเอเปกนะครับผมใช่ก็สำหรับใครที่แบบไม่ค่อยได้มีเวลาว่างขณะออกกำลังกายขนาดนั้นอย่างอย่างบุญเนี้ยทำงานใช่ไหมก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างที่แบบอะอย่างถ้าออกกำลังกายจริงๆเนี้ยมันต้องมีเหงื่อเนาะต้องไปยิมต้องไปนู่นไปนี่ต้องอาบน้ำอีกเสร็จนู่นเสร็จนี่มันไม่ไม่ทันงานบุญเนี่ยซึ่งถ้าเกิดมาเอเปกเนี่ยครึ่งชั่วโมงก็คือไม่ต้องอาบน้ำไม่ต้องทำอะไรเลย
ใช่มัน
ได้เลยสบายมาก
มันเป็นไปไม่ได้เนาะที่วันหนึ่งเราจะซิทอัพสองหมื่นครั้ง
ถูกต้องเป็นไปไม่ได้ไม่มีใครทำเหมือนกันนะ
เออรอบที่สองร้อยก็นอนละ
<laughs> ใช่แต่เอเปกทำได้ครับผมภายในสามสิบนาทีด้วย
ใช่ไหม นะ เลิศมากหุยคนเข้ามาดูเยอะมากห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าคนแล
ใช่ อุ้ย โอ้ขอบคุณค้รับ
ว
มีแต่คนบอกว่าคิดถึงพี่บุญนะคะ
คิดถึงเหมือนกันครับผม
ค่ะ
อืม
ก็อ่าหลังจากไลฟ์นี้ก็จะมีไลฟ์ตอนเย็นอีกรอบนะกับเปรมด้วยครับผมใช่
อ่ะอื ม
ก็เนื่องในวันวาเลนไทน์
โอ้ค่ะคู่ดีเขาน่ารักกันเหลือเกินนะคะ
<laughs> ครับ
ได้เลยโอเคฝากทุกคนไว้ด้วยนะคะตัว
ใช่
M Scout ตัวแกรม Fit Firm นะคะที่ Apex Slim เราไม่ได้ดูแลแค่นายเดี๋ยวเราดูแลหุ่นได้ด้วยเนาะที่
ใช่
Apex ทุกสาขา
ถูกต้องที่สำคัญรู้สึกบุญไปเห็นโปสเตอร์มาช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นหรือเปล่า
ค่ะ
เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
อ๋อ
น่าจะใช่สำหรับ
อืม
M Scout หรือเปล่า
ตอนนี้ ล่าสุดโปรล่าสุดโปรวาเลนไทน์เหลือ หกพันเก้า
หกพันเก้าร้อยแล้วก็
ใช
โห
ลดลงไป่อีกครับผม
บอกเลยคุ้มมาก
ชวนชิมค่ะ
ใช่ครับผมอ่ายังไม่รวมถึงพวกอาการดูแลหน้าเนาะใช่ครับผมก็สามารถเข้ามาทำได้ที่เอเปกที่จริงเอเปกเขามีสาขาหลายสาขามากเยอะมากๆสามสิบห้าป่าเข้าไปแล้วครับผมก็น่าจะอยู่ทุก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 จังหวัดเกือบเกือบทุกๆจังหวัดเลยดีกว่าในห้างต่างๆครับผม
ตอนนี้สามสิบห้าสาขาค่ะ เออ ใช่ เราล่าสุดเราเปิดสาขาใหม่จะเป็นที่อยุธยาเชียงใหม่เรามีสองสาขาภูเก็ตเรามีสองสาขาโคราชเราก็มี
อ่า อ่ะ รอเลยอยุธยาครับผมก็ใครที่อยากหุ่นดีแบบอ่าอยากให้ตัวเองดูดีมากขึ้นก็
อ่า
เอเปก แนะนำเลยครับผม
มีหลายคนเพิ่งเข้ามาแล้วถามว่าพี่บุญทำอะไรคะ
อ่าอ่าพูดใหม่ยุย้ำอีกรอบนึงตอนนี้บุญอยู่กับเครื่อง
พี่บุญบอกอีกรอบค่ะ
M Sculpt นะครับผมนี่เครื่องนี้
โปรแกรมโปรแกรมละคะ
Fit Firm ครับผมใช่ก็จะเป็นเครื่องที่ทำให้กระตุ้นอ่ากล้ามเนื้อตรงหน้าท้องนะครับผมที่จริงกระตุ้นได้ทุกส่วนแหละถ้าถ้าอยากทำอยากให้ส่วนไหนมันเน้นชัดมากขึ้นก็ไปทำตรงนั้นได้ครับผมก็จะเทียบเท่ากับการออกกำลังกาย
ค่ะ
สองหมื่น ครั้ง
ซิทอัพ
ซิทอัพออก สองหมื่นครั้งครับผมภายใน
อืม ถ้า
สามสิบ นาทีนั่นเอง
ถ้าทำก้นก็เหมือนสควอตนะคะ
อ่าใช่สำหรับผู้หญิงที่แบบอ่าอยากให้ก้นเขาเรียกว่า bubble
ค่ะ
ใช่ไหมครับผมก็
อืม
ผู้ชายก็เหมือนกัน บางคนเล่นก้นมานานใช่ไหมคะ
อ่า อ่าใช่แบบอ่าเวลาถ้าเกิดมีก้นเนี่ยมันก็จะทำให้ใส่กางเกงแล้วดูดีมากขึ้นใช่สรีระมันจะดีมากขึ้นนั่นเองใช่ครับผมก็น่าจะได้เห็นเฮียวินมีซิกแพคเร็วๆนี้แล้วนะฮะ
ใช่ เนาะ อ่า
ใช่ครับผมก็อย่างของบุญเนี่ยก็
รักเฮวิน
อ่าคุณหมอแนะนำให้ทำหกครั้งติดครับผมก็คือทำหนึ่งครั้งเว้นสี่วันแล้วทำอีกครั้งก็คือทำเนี่ยติดติดกันหกครั้ง
จะมาครบใช่ไหมรอบนี้
มาครบแน่นอน <laughs> เพราะมันจำเป็นเลยอยากอยากให้แบบแฟนคลับเราได้เห็นด้วยว่าเออถ้าเกิดแบบเรา
อื
fit and firm จริงๆมันจะเป็นยังไงอะไร
ม เฮียวินเขาตั้งใจบิวก่ล้ามเพื่อทุกคนเลยนะคะต้องคอยดูติดตามกันให้ดี
ใช ใช่ครับผม ฝากติดตามเชือกป่านแล้วก็ฝากติดตามเออฝาก Apex ด้วยนะครับผมของเขาดีจริงๆฮะ
ได้เลยวันนี้ขอบคุณน้องบุญมากนะคะ
ขอบคุณครับแล้วเดี๋ยวเจอกันครับตอนเย็นอีกรอบนึง
บ๊าย
บายบาย
เจอกันครับบ๊ายบายครับ
บาย
บายบาย Facebook ด้วยค่ะ
บ๊ายบายครับ
บายบายค่ะ
สวัสดีค่
เจอกันครับ
สวัสดีค่
ะ
สวัสดีครับ
ะ